สวัสดีค่ะ พี่กุ้งนะคะ อายุ 39 ค่ะ ปีนี้นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านขายน้ำหอมค่ะ อยู่ที่ศูนย์อาหาร Meet and Eat ค่ะ พี่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้มาก่อนค่ะ แล้วก็รู้จักกับน้องส้มเป็นการส่วนตัวด้วยค่ะ ใช่ค่ะ เป็น tester ค่ะ แล้วก็เลยน้องก็เลยส่งมาให้ใช้ค่ะ ทดลองใช้ พี่ถามน้องว่าตัวเนี้ยส่วนผสมมีอะไรบ้าง แล้วก็น้องก็จะบอกว่ามีสาหร่ายพวงองุ่น แล้วก็เป็นสารสกัดออร์แกนิกค่ะ ก็เลย ลอง test ดูค่ะ ก็พี่ก็จะมีเรื่องแพ้สิวจะขึ้น ก็คือมาแบบแพ้เลยค่ะ สิวเต็มหน้าเลย แล้วก็หน้าแห้งหน้าลอก ก็คือลองทุกตัว เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ขายเครื่องสำอางด้วย พี่ก็จะชอบ test ให้ลูกค้า แล้วเพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าถามเราจะได้ตอบได้ว่า ดีไหมดียังไง แล้วก็มีส่วนผสมอะไรอะค่ะ พี่มีความรู้สึกว่าเนื้อครีมเข้มข้นค่ะ แล้วก็ซึมง่าย แล้วเวลาเราใช้กับผิวหน้า มันจะมีความรู้สึกว่าผิวหน้าเราค่ะ จะชุ่มชื้น เพราะว่าช่วงที่พี่ test จะเป็นช่วงหน้าหนาว ผิวพี่อาจจะแห้ง แล้วพี่ใช้หลายตัวมันก็ยังแห้งอยู่ แต่พอใช้ตัวเซรั่มตัวนี้ค่ะ มันทำให้ผิวเราไม่แห้งแล้วก็ชุ่มชื้น รูขุมขนมันเล็กลง แล้วก็ผิวเราอะค่ะ มันจะไม่แห้ง เพราะจากเดิมผิวพี่จะเป็นผิวแห้งแล้วมันจะแบบ ลอกเป็นขุยๆอะค่ะ ฝ้ามันก็จางลง แล้วก็ ผิวหน้าพี่อะค่ะ มันจะขาวขึ้น เมื่อก่อนหน้านี้คือพี่ดำเลย ความรู้สึกพี่นะคะ พี่ให้10เพราะว่าอย่างฝ้าพี่อะคือฝ้าพี่จางลงนะ เพราะว่าพี่ test ปกติพี่จะชอบใช้มาร์ก เพราะว่าพี่จะขายอีกตัวหนึ่ง เสร็จแล้วมาร์กอันเนี้ยพี่จะใช้แค่อาทิตย์ละครั้ง แต่ช่วงที่พี่ test อะพี่ไม่ได้ใช้มาร์กเลย แล้วพี่ก็ลองสังเกต คือมันยังไม่ได้หายซะ 100% นะคะ แต่ว่ามันจะค่อยๆจางลง เพราะว่าตรงช่วงเนี้ยถ้าสังเกตพี่จะมีรูปเก่าอยู่ ตรงช่วงเนี้ยพี่จะเป็นปื้นเลย แต่มันจางลงค่ะ แต่ว่าพี่ใช้ควบคู่กับสบู่ด้วยนะคะ <laughs> สบู่เอสกรีนเหมือนกันค่ะ เป็นสาหร่ายพวงองุ่นเหมือนกันค่ะ ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระนะคะแล้วก็เรื่องรูขุมขนผิวหน้าไม่ขาวใสนะคะตัวเซรั่มเอสกรีนค่ะช่วยได้เลยค่ะแล้วก็สามารถหาซื้อได้ ที่ร้านของพี่ได้นะคะพี่เป็นตัวแทนอยู่ที่ ศูนย์อาหาร Meet and Eat ค่ะ ชื่อร้านตัวหอมๆค่ะเป็นร้านขายน้ำหอมด้วยค่ะ <chuckles>